บอยครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปที่พี่บอยสร้างพระอีกครั้งหนึ่งเขาไม่รับงานพี่บอยไม่ใช่ว่าพี่บอยเงินไม่ดีนะเงินอะดีนะครับแต่แก้บล็อกสิบสามครั้ง
ฮะ
คือเขาพอแกะบล็อกเสร็จ
อ่า
ก่อนจะปั๊มนะครับปั๊มเหรียญลองพิมพ์ขึ้นมาเขาก็มาเช็คบล็อกสองปั๊บสองสองเอ้ยตรงนี้ไม่ดีสั่งพอกใหม่แก้พอกใหม่แก้กว่าจะได้บล็อกนั้นนะ
ค่ะ
สิบสามครั้ง
โห
กว่าจะได้บล็อกในแต่ละบล็อกอ่ะสิบสามครั้งในการแก้บล็อกนะฮะก็คือพี่บอยละเอียดมากนะครับนะฮะละเอียดพระก็ถึงได้มีราคางี้ไง
แบบพี่บอยเขาไม่ปล่อยผ่านอ่ะ
นะฮะไม่ปล่อยผ่าน
ง่าย
คิว ซี เองทุกอย่างนะฮะดูฮะ ดูดูดูเกตเนี่ยเกตเนี่ยบางบางคนเนี่ย ผู้สร้างบางคนหรือวัดบางวัดเขาสร้างพระสร้างพังประการเนี่ย งูทะเลเนี่ยเกตไม่มีด้วยทำไปล้นๆเลยนะฮะ ล้นๆเลยนี่นะครับเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นนะ แก้บล็อกสิบสามครั้งกว่าจะได้บล็อก ของพี่บอยในแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับโหส่งคุณค่าจริงสองร้อยห้าสิบปิดกระมง พูดตั้งนานนะฮะ
ๆพูดตั้งนานอยู่สองร้อยห้าสิบ
เท่าเดิม
สองร้อยห้าสิบ
เลขดูเลขก่อนนะ
หลวงพี่อำนวยใช่ไหมคะ
นี่แปดแปดสี่แปดหลังชนวนมวลสาร ปิดจ้ารายการนี้ยินดีด้วยนะขอบคุณครับมาขอให้
ขอบคุณค่ะ หลวงพี่อำนวยเนาะ
อืม
โอเค
นะครับเนื้อชนวนนะชนวนชนวน
หลวงพี่อำนวย capture ค่ะขอบคุณค่ะ
วิราคาไหนเก็บรถราคานี้พี่ลุยเลย พระขึ้นทุกเนื้อครับตอนนี้นะฮะเนื้อผงหลักหมื่น
ขอบคุณค่ะ